แมท ภีรนีย์กับสภาพจิตใจตอนนี้ เคลียร์เรื่องสัมพันธ์สงกรานต์ เรียกได้ว่าสารพัดปัญหาท้าถล่มเข้ามาอย่างไม่หยุดจริงๆสำหรับนางเอกสาวแมท ภีรนีย์ทั้งเรื่องดราม่ามือที่3ของอัมพัชราภาและไฮโซโพกรวมถึงเรื่องราวความสัมพันธ์กับหวานใจหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ที่ดูระหองระแหง ล่าสุดข่าวสดบันเทิงออนไลน์ได้ต่อสายตรงถึงกวางผู้จัดการส่วนตัวของสาวแมทพร้อมถามถึงสภาพจิตใจของนางเอกสาวว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง โดยผู้จัดการก็ได้เผยว่าความสัมพันธ์กับหนุ่มสงกรานต์ก็ปกติดีไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะฝ่ายชายต้องดูงานที่เขาใหญ่เป็นหลักทั้งธุรกิจโรงแรมและร้านอาหารต่างๆส่วนสาวแมทก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพเป็นส่วนใหญ่พอเริ่มกลับมารับงานก็มีอีเวนต์มากยิ่งขึ้นรวมถึงต้องกลับมาดูแลเรื่องธุรกิจสบู่อาจจะมีงอนกันบ้างตามประสาแต่เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกันส่วนกระแสข่าวที่เกิดขึ้นหนุ่มสงกรานต์ก็รู้สึกเป็นห่วงเพราะมันเลยเถิดเกินไปมากจำเป็นต้องออกมาเพราะว่ามันไม่มีอะไรจริงๆมันเป็นเรื่องไร้สาระถามถึงเรื่องความสัมพันธ์เขาก็ให้กำลังใจกันตลอดเวลาพี่เขาบอกว่าฝากช่วยดูแมทหน่อยนะเขาก็มีโทรมาคุยกันส่วนตัวด้วยแล้วก็คุยกับกวางด้วยว่าฝากดูให้ด้วยนะไม่ต้องร้องไห้ ถามถึงสภาพจิตใจของสาวแมทตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างกวางเข้าไปดูในทวิตเตอร์ก็เริ่มเห็นใจแมทแล้วเมื่อคืนแมทบอกว่าตั้งแต่วันที่มีข่าวตรงนั้นออกมาเป็นคืนที่แมทนอนหลับที่สุดถ้าเห็นในรูปแมทจะโทรมมากแล้วก็ร้องไห้ทั้งวันคือน้ำตาไหลตลอดถ้าโทรมาคุยกันก็คือเสียงสั่นตลอดร้องไห้ตลอดเพราะด้วยความเป็นแมทยังไงก็โดนด่าและมันก็ถาโถมเข้ามาอีกคำว่ามือที่สามคือเพื่อนก็ออกมาปกป้องกันเยอะมากๆอย่างตอนเคสพี่สงกรานต์กับแมทครั้งก่อนมันมีมูลถึงเขาจะเลิกกันแล้ว2 ปีแต่เขาก็ยังไม่ได้หย่ากันอันนั้นเราก็ต้องยอมรับว่ามันมีมูลแต่รอบนี้มันไม่มีมูลแต่ด่าเพราะว่าความเป็นแมทแล้วด่ากันแบบคือพอมีพี่เขาออกมาสัมภาษณ์จับมือกันหลายรอบคืองานคนเยอะและแมทพายมือไปเพื่อที่จะบอกว่าเอามือมาเพื่อที่จะดึงและพาน้องเข้าไปในร้านส่วนในห้องน้ำถ้าถามรายละเอียดเจาะจงรอบแรกแฟนคลับมาขอถ่ายรูปพอรอบที่2พี่พกเขาก็มองว่าไม่ต้องถ่ายแล้วไหมพี่พกเขาก็ยืนรอหน้าห้องน้ำและมันเป็นร้านเหล้าปาร์ตี้ปีใหม่คนก็เยอะกวางมองว่าอยากให้ชาวเน็ตขุดคนที่ไปฟ้องพี่อ้ำมากกว่าโดยที่ไม่รู้ว่าเขารู้จักกันสนิทกัน